ท่านรำคาญเสียงวิจารณ์ได้ยังไงในเมื่อท่านเป็นคนของประชาชนแล้วท่านจะไม่ให้คนเขาวิจารณ์แล้วกลับมาทำอะไรอ่ะไอ้ชิบหาย
อืมที่ทำเนียบ
ก็ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีประจำกระทรวงก็ไม่ก็ก็น่าจะตอบได้ครับ
เชื่อไหม
อืม
ก็เห็นแกพูดอย่างเงี้ยโปร่งใสผมทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักไม่ได้ประโยชน์ของตัวเองเลยทุกอย่างทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วมีบ้างไหม แล้วก็โกรธด้วยนะโกรธด้วยคนเขาบอกไปเมืองนอกเขาว่าหน่อยโมโหใหญ่เลยขนาดแค่ลงพื้นที่บ่อยลั่นเลยผมก็เป็นคนเหมือนกัน
อืม <laughs> เออ
เออเมื่อวันศุกร์ไพศาลเลยทะลวงเลยว่าความเป็นคนเนี่ย จะไม่ยอมตั้งถุงขนมหรอก เพราะวิญญูชนย่อมรู้อออกรายการด้วยกันไพศาลนั่งอยู่ตรงนี้พูด
อืม ค่ะ
เขาเป็นนักกฎหมายนะไพศาลเนี่ยมาจากระโนด
ใช่
นั่งเรือมา
อืม ค่ะ
มาลงสงขลา
อือฮึ
เดินทางมาพักที่วัดวัดมหาธาตุเพื่อจะเรียนกฎหมายจบเป็นกูรูกฎหมายสร้างสำนักงานกฎหมายใหญ่อันดับหนึ่งเมืองไทยเลยธรรมนิติ
อืม อืม โอ้โฮ อ๋อ
เออคนตั้งคนแรกคือ คุณวิทย์ ขันธวิทย์เป็นรองประธานศาลฎีกาเก่านี่เรารู้ประวัติหมดเลยเป็นอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าว่าลงพื้นที่บ่อยรำคาญเสียงวิจารณ์ลั่นผมก็เป็นคนเหมือนกัน
อืม อื ม
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
อืม
ท่านรำคาญเสียงวิจารณ์ได้ยังไงในเมื่อท่านเป็นคนของประชาชนแล้วท่านจะไม่ให้คนเขาวิจารณ์ อย่างนั้นท่านก็เป็นเผด็จการนี่แล้วท่านก็บอกประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยนะครับเอออย่างนี้ใช้ได้เหรอเพราะท่านไปตรวจบ้านทหารบกบ้านทหารเรือบ้านทหารอากาศบ้านตำรวจ
อืม
แล้วกลับมาทำอะไรอ่ะ
อืมก็ปรับปรุงทำเนียบ
ปรับปรุงทัศนวิสัย รัฐบาล
อืมที่ทำเนียบ <chuckles>
ไอ้ชิบหาย ด่าตัวเองนะคนชิบหายคือผมคือแอน
ค่ะ เออ
เราเสียภาษีก็มันตั้งกี่ล้านละไอ้เวร
แต่แต่ชิปก็หายจริง ๆ แหละนะคะ เพราะว่าเรือน้ำมันหายไปตั้ง
เออ
สาม ลำอะ
แล้วก็นี่เดี๋ยวก็ไปกันใหญ่แล้วเริ่มคดีเขาพลิกพลิกอ้าว
<chuckles> เออ
เอา น้องแอนเป็นคนค้าน้ำมันเถื่อน
ค่ะ
ต้องรู้กฎหมายไหม ต้องโคตรรู้กฎหมายเลยไม่รู้ได้ไงเพราะมึงติดคุกจริงอ่ะ
อืม อืม
มีใครบ้างมันจะบ้าเอาน้ำมันเถื่อนเข้ามาในน่านน้ำทะเลอาณาเขตไทย สิบสองจุดห้า
อืม
ไมล์ทะเลเนี่ย
อ๋อ
ก็ประมาณสามสิบกิโลเนี่ยไม่มีใครเอาหรอกมันรู้มันอยู่นอกเขตเท่านั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เอ อ
แปลว่ามีการแบบลากพาเข้ามาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เอาแล้วเชื่อผมไหมล่ะ
เชื่อค่ะ
ทั้งชีวิตอ่ะ
ก็ท่านเป็นทหารเรือไม่เชื่อได้ยังไง
ก็อยู่ในทะเลทั้งชีวิตอ่ะ
อ
เอื อ
ม
แม่ในทะเลทั้งลมและคลื่นอ่ามาชีวิตลำบากต้องทนต้องฝืนยืนอยู่กับงาน
เออ อืม
ในขณะที่เพื่อนไปเที่ยว ไปเที่ยวบาร์เที่ยวผับ
อืม
คาราโอเกะ
แล้วท่านน่ะคะ
กูท่ามกลางฟ้าลงเปรี้ยงเปรี้ยงกลัวก็กลัว
โอ
นั่งส่องอยู่เนี่ยมันจะมีเรือมาหรือเปล่าว่าเดี๋ยวกูชนกับมันน่ะ
้ โอ
หนาวก็ห้นาว
โถ
เออแล้วเสื้อฝนตัวเดียวเอาแล้วทำไมเสือออกไปยืนตากฝนน่ะเรือรบผมมันเรือรบโบราณครับสะพานเดินเรือมัน
อืม
open air ครับไม่ใช่สมัยนี้สะพานเดินเรือปิดหมดเลยมี air condition
อืม
สมัยผมไม่มีแอร์น้ำไม่มีอาบสิบวันไม่ได้อาบน้ำเลยเอาไว้กินอย่างเดียว
อืม อื
เออ คนก็ถึงบอกทหารเรือกลัวอะไรบอกกลัวไข่เค็มโอ้โหไม่เคยเจอน้ำเลยนี่แหละครับนี่แหละชีวิตทหารเรือแหละครับเออจะว่าพ่อก็ไม่กล้าพอพ่อให้มาเป็นบอกว่าโอ้ก็บุพการีให้กำเนิดมาเราเป็นอย่างนี้แล้วเอาเขาบอกให้เราว่าเป็นเขาสายตาไกลกับเราเอามันจนจบ
เออ อ๋อ
เออเข้าโรงเรียนเตรียมทหารมาแรกยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กูจะมีชีวิตรอดไหมเลย
อ๋อ ทำไมอะคะ
โอ้โหมันมันมันเราไม่เคยเจออย่างนี้เออใช่แล้วเราก็ผ่านมาจนจบโรงเรียนในเรือ
หนักมาก โอ
เป็น้เรือตรีหนุ่มก็เจอคดีมากมายก่ายกองมันก็หลุดมาจนได้
สุด
อ่อนเพลียกระวนกระวายนอนก็ไม่หลับท้องมันอืดขึ้นมาแล้วก็ดัน
เออ เออตามอายุเลย
ดันขึ้นมาดันแล้วเดินไม่ได้เลยนะต้อง
ค่ะ
เออ
พักเอ๊ะข่าวตองเคยกินมาหลายปีที่แล้วขวดหนึ่งจากที่ผมปวดหลังเนี่ยนะพอมากินก้านตองมันหายไปเลยตอนนี้นอนโอ้โหไม่เคยนอนได้แบบนี้อ่ะ
เออ